อ่า หนูอะตั้งแต่มาอยู่ในวงการนักบำบัดพวกเนี้ยนะหนูก็จะมองว่าทุกความเชื่อของคนอื่นอะมันคือความจริงของเขาไปแล้ว
อืม อ
คือเราเปืลี่ยนให้เขามาเห็นมุมมองความจริงเหมือนกันกับเรา100%ไม่ได้
ม
เออ แต่เราสามารถช่วยให้เขาเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากมุมมองของเขา อืม เหมือนสมมุตินะพี่ฟ้าว่าพี่ฟ้าเชื่อมาตลอดว่า เนี่ย ทุกคนเกิดมาอายุ15ต้องเป็นมะเร็ง สมมุติว่านี้เป็นความเชื่อ
อืม อืม
พี่ก็จะมีความแพนิคมาตลอดว่าเอ้ยเนี่ยฉันเลย15มาตั้งนานแล้วสักวันหนึ่งฉันต้องเป็นมะเร็งแน่ๆอ่ะหนูไม่มีสิทธิ์ไปพูดว่า บ้าเปล่านี่ แกเป็นไหมอะมะเร็งอ่ะหนูอะไม่มีสิทธิ์ไปพูดตรงๆขนาดนี้ได้ไม่มีสิทธิ์ไปพูดเพื่อปรับให้พี่ฟ้าทลายความฝันหรือความเชื่อตัวเองได้มีแต่พูดว่า แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรนะเราก็ยังดูแลร่างกายตัวเองดีอยู่
อืม
เออถ้าเรายังดูร่างกายตัวเองดีอยู่เราก็ไม่เป็นมะเร็งนะ ถ้าสุขภาพจิตเราดีเซลล์เราไม่ตายเลือดเราไหล
อืม
flow ดีออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารดีและเพียงพอ เราก็โอกาสเป็นก็น้อยลงอืม เรามีแต่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ ค่อยๆเข้าใจ process ความคิดของตัวเองแต่เขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหนูไม่มีสิทธิ์ไปแบบเอ้ยจงเปลี่ยนเอ๊ะอย่างเงี้ยหนูไม่มีสิทธิ์อย่างนั้นนะพี่
อืม
เออก็นั่นแหละดังนั้นแล้วจักระเจ็ดเนี่ยจะเป็นจักระของความเชื่อเราเชื่ออะไรเราเห็นอะไรประสบการณ์ก็ได้อาใช้คำว่าประสบการณ์เพราะก่อนที่เราจะเชื่อเราต้องมีประสบการณ์ก่อนจริงไหมคะ อืม
จริง
ประสบการณ์ที่
เราต้องเคยเราต้องคนแบบเรียกไงดีเหมือนกับ บางคนที่มีอาการกลัวหรือ phobia อะไรมากๆซึ่งมันก็เกิดจากประสบการณ์ตอนแบบน่าจะ ตอนเด็กๆเลยอ่ะ
ใช่เท่าที่จำได้ เท่าที่รู้สึกได้ก็คือ phobia ก็จะมักจะเกิดจากความกลัวในวัยเด็กที่ อย่างที่ครั้งที่แล้วที่ครูสุกี้เคยมาร่วมรายการ talk ของเราอ่ะครูเขาก็จะบอกเสมอว่าเราไม่สามารถจำเหตุการณ์ได้หรอก
อืม
แต่เราจำอะไรได้มากที่สุดรู้ไหมความรู้สึกใช่
อืม ความกลัว อืม
<laughs> ดังนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์ที่วิ่งเข้ามามันไม่มีหรอกภาพเพิ่มภาพจำไม่ชัดเจนอะไรใดๆทั้งนั้นไอ้คำว่าภาพจำเนี่ยชัดเจนอันนั้นมันมีแต่อยู่ในเพลงค่ะ <laughs> แปลว่าอันนั้นคือเพิ่งอกหักมานะคะภาพจำเลยยังชัดเจนจำสุวิทยาไว้
<laughs>